If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องทุกคนนะครับ ตอนนี้เรามีเพจ Facebook กลุ่มแล้วก็ IG นะครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปด้านล่างนะครับ อย่าลืมไปกดติดตามกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเย็น สื่อแฉวิลเลียนไม่ทน ขอย้ายหนีอาร์เซนอลหลังจบซีซั่น วิลเลียน นักเตะริมเส้นของสโมสรอาร์เซนอลทีมในศึกพรีเมียร์ลีก ต้องการย้ายออกจากทีมหลังจบซีซั่นนี้ แม้ว่าจะเพิ่งมาร่วมทีมได้เพียงแค่ซีซั่นเดียวก็ตาม The Atlantic สื่อใหญ่ของอังกฤษระบุว่า แนวรุกชาวบราซิเลียนเป็นหนึ่งใน 5 นักเตะระดับซีเนียร์ที่แจ้งกับสโมสรว่าต้องการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์ นอกจากเอกตอร์เบเยริน แบรนเลโน ดาวิดลุย และกานิชาก้า สำหรับสาเหตุที่ดาวดังทั้ง 5 รายต้องการอำลาทีม เนื่องจากไม่พอใจสโมสร หลังจากที่โดนวิจารณ์อย่างหนักในซีซั่นนี้ โดยทำผลงานได้อย่างย่ำแย่ และไม่สามารถพาทีมคว้าโควต้าฟุตบอลยุโรปเป็นครั้งแรก นับตั้งแต่ปี 1996 เป็นต้นมา สำหรับวิลเลียนนั้น ย้ายมายังทีมเอมิเรตส์สเตเดียมแบบไม่มีค่าตัว หลังจากที่หมดสัญญากับเชลซีเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมา แต่เจ้าตัวก็ไม่สามารถโชว์ฟอร์มได้เก่งเหมือนสมัยที่ค้าแข้งที่สแตมฟอร์ดบริดจ์ นอกจากดาวเตะ 5 รายที่ต้องการย้ายทีมแล้ว มิเกล อาร์เตต้านายใหญ่ของไอ้ปืนโต ยังมีแผนที่จะโละนักเตะดาวรุ่งที่ถูกยืมตัวไปเล่นให้กับทีมอื่นอยู่ในขณะนี้ ทางเอลลี่เมเลนายและโจวิลล็อก เพื่อนำเงินมาเป็นทุนในการเสริมทัพ และสร้างทีมใหม่ในตลาดซัมเมอร์ ทูเคิลยอมรับผิดพาสิงห์พ่าย โทมัส ทูเคิล เทรนเนอร์เชลซี ออกมายอมรับความผิดชอบ หลังจากพาทีมแพ้คารังในนัดที่ผ่านมา สิงโตน้ำเงินครามเชลซี เปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลไปด้วยสกอร์ 0-1 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา โดยตอนนี้เดอะบลูรั้งที่ 4 ของตารางคะแนน นำอันดับที่ 5 อยู่ 6 คะแนน โดยรวมแล้วเราไม่เฉียบคมพอ เราไม่สามารถออกไปพร้อมกับความเอาจริงเอาจัง และพลังงานในแบบปกติ มันอาจจะเป็นเพราะมีการเปลี่ยนตัวหลายคนจากเกมที่ผ่านมา และผมขอรับผิดชอบทุกอย่างสำหรับเรื่องนั้น บางทีมันอาจจะเป็นการปลุกพวกเราทุกๆคนเป็นครั้งสุดท้าย ผมรู้สึกว่าการซ้อมมีเพียงนิดเดียว และผมโชคร้ายนิดหน่อย ที่มันพิสูจน์ออกมาบนสนามในวันนี้ ผมเสียใจ เราน่าจะแต่เราทำไม่ได้ เรามีเวลา 3 วัน เราอยู่ในผลงานที่ดี อารมณ์ที่ดี ทางเลือกไม่ดีเท่าไหร่สำหรับการจัดทีม นี่เป็นหน้าที่ของผม เราโชคไม่ดี เราแพ้ได้ วันนี้เราทำทุกๆอย่าง แต่เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ ผมไม่มีความสุขกับการจัดทีมของผม มีการเปลี่ยนแปลงมากมาย และผมไม่ควรทำแบบนั้น มันเป็นรายละเอียดบางอย่าง แต่ผมไม่อยากบอกคุณ เรามีผลการแข่งขันที่ดีบางนัด ดังนั้นเราต้องจัดการกับความพ่ายแพ้ อาร์เตต้าจวกสื่อปั้นเรื่องตัวเองเสียหาย มิเกล อาร์เตต้าออกอาการหัวเสียอย่างหนัก เมื่อทำการสวนกับสื่อที่พยายามปั้นแต่งคำพูดของตัวเองออกมาในลักษณะที่เกิดความเสียหายและเข้าใจผิด ปืนใหญ่บุกชนะเชลซี 1-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ทำให้เดอะกันเนอร์ขึ้นมารั้งที่ 8 ยังพอมีลุ้นไปเตะบอลยุโรปในซีซั่นต่อไป โดยพวกเขาเหลือเกมลงสนามอีก 2 นัด ไม่มีอะไรแตกหักภายในสโมสร ผมไม่รู้ว่าพวกเขาต้องการทำอะไรจากภายนอกนั้น พวกเขาพยายามใส่คำพูดหลายๆอย่างที่ผมไม่เคยพูดออกมา กุนซือชาวสเปนกล่าวพร้อมอารมณ์ที่เดือดดาล คุณเห็นถึงสปิริตในทีมตั้งแต่นาทีแรก คุณไม่สามารถสงสัยถึงความพยายาม ผมพูดว่าหากผมไม่สามารถดึงผลงานของนักเตะออกมาได้ 120% มันคือความผิด และมันเป็นความรับผิดชอบของผม แต่ในสื่อมันไม่ได้ออกมาเหมือนแบบนี้ ผมหงุดหงิดกับเรื่องนั้นมาก นักเตะของผม ผมจะปกป้องพวกเขาจากทุกๆคนอยู่เสมอในตอนที่ผมอยู่ที่นี่ พวกเขาไม่สมควรได้รับเรื่องนั้น นักเตะทุ่มเทให้กับผมในทุกๆวัน เราเล่นได้ดีกว่านี้ เล่นแย่ ชนะ แพ้ สิ่งนั้น การทำงาน เป็นสิ่งที่ไม่สามารถสงสัย และไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ 100% ผมมีความสุขกับหลายๆสิ่งที่เราทำในคืนนี้ เราต้องยืนหยัด เราต้องดวลกับทีมที่แสนวิเศษ เราทำทุกๆอย่างที่ต้องทำเพื่อให้ได้ผลการแข่งขันที่ดีที่สุด เจมส์เร้าทีมลืมความพ่ายแพ้พร้อมเดินหน้าต่อ ริชเจมส์วิงแบ็กขวาของเชลซี ออกมากระตุ้นทีมให้ลืมความพ่ายแพ้จากนัดที่ผ่านมา และเดินหน้าไปอย่างนัดต่อไป เชลซีเปิดบ้านแพ้อาร์เซนอลไปด้วยสกอร์ 1-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา เราแพ้เราสร้างความผิดพลาด ซึ่งทำให้พวกเขาได้ประตู และไม่ได้คว้าโอกาสของตัวเอง เราต้องโทษตัวเองเท่านั้นกับความพ่ายแพ้ มันอาจจะเป็นเกมที่แตกต่างหากเป็นวันอื่นๆ พวกเขาเป็นทีมที่ดีและยากในการทำให้พ่ายแพ้ เรามีโอกาสทำประตูและทำให้เกมจบลง เกมมาอย่างรวดเร็วและถี่มาก ซึ่งมีนักเตะที่เข้าๆออกๆ ทุกคนอยู่ในระดับความฟิตที่แตกต่างกัน เราทุกคนใส่เต็มที่ 100% และบางครั้งเราก็มีอาการล้า มันไม่ได้ส่งผลกับเราแต่อย่างใด เรายังคงสู้เพื่อเอาชนะในทุกๆเกม ความพ่ายแพ้ในคืนนี้ไม่ได้ส่งผลกับเรา มันน่าผิดหวังที่แพ้ แต่เราไม่สามารถเอาความคิดด้านลบไปใส่ในการซ้อมวันพรุ่งนี้ สมิธโรยิ้มสอยตาข่ายอีกครั้งแม้มีโชค เอมิล สมิธโร กองกลางอาร์เซนอลได้ยิ้มอีกครั้ง หลังจากทำประตูชัยในนัดที่ผ่านมา แม้จะยอมรับว่ามีโชคช่วย แต่จังหวะดังกล่าวก็มาจากการทำงานหนักของทีม ปืนใหญ่บุกชนะเชลซี 1-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนวันพุธที่ผ่านมา ผลการแข่งขันที่สำคัญเราต้องถอยลงไปลึก มันเป็นบททดสอบที่ยาก แต่เป็นเรื่องสำคัญสำหรับซีซั่นของเรา กองกลางที่ทำประตูชัยเผยกับ Sky Sport เราทำงานในส่วนของการเพรสซิ่งระหว่างฝึกซ้อม กดดันสูงและเราทำได้ดีในการทำให้พวกเขาก่อความผิดพลาด และโอบา ปีแอมริกโอบามยองไหลมาให้ผมซึ่งเป็นสิ่งที่ดี บางครั้งสิ่งนั้นก็เกิดขึ้น ผมมีความสุขที่มันเข้าประตู และมันเป็นการจบสกอร์ที่โชคดีนิดหน่อย มันมีความหมายอย่างมากในการทำประตูให้กับสโมสรที่แสนวิเศษแห่งนี้ ผมก็แค่ต้องการทำมันต่อไป ผมเหนื่อยมาก แต่ผมก็รู้สึกว่าเราเล่นได้ดี หลายครั้งที่เราดูเหนื่อย แต่เราได้3คะแนน และแสดงบุคลิกของเราออกมา เราป้องกันได้ดีจริงๆ และหลังจากซีซั่นที่ยากลำบาก วันนี้มันเป็นผลงานที่ดีจากพวกเรา เราทำงานในสนามซ้อมอย่างหนัก และแสดงให้เห็นในซีซั่นนี้ ว่าเราสามารถดีได้เพียงใด แต่เราต้องเดินหน้ากันต่อไป